เดี๋ยวคุณยายจะพาเลาะถนนนะ นี่ค่ะ ที่โรงเรียนอยู่ตรงนี้ เป็นโรงเรียน โรงเรียนมัธยม ต้นหรือว่า โรงเรียน ประถมก็ไม่รู้นะเนี่ย ไม่ ไม่ได้ถามซักก็เลยไม่รู้ นี่ส่วนมากจะเชียวเยอะเพราะแถวนี้ แถวนี้จะไม่เหมือนบ้านพี่พี่แม่หมีบ้านพี่แม่หมีเขาจะติดลบกันแล้วบนเขา ถึงไม่ใช่บนเขาแค่ข้างล่าง โอ้ คงจะหนาวมากแล้วอ่ะ ใบไม้ถึงเปลี่ยนสีหมดบ้านพี่แม่หมีแต่นี่ยังเขียว เขียวเยอะอ่ะ ขอโทษนะเสียงคุณยายยังแหบอยู่ เสียงคุณยายยังไม่ไม่ออกอ่ะ เที่ยวกับมิสุมิกิ เที่ยวกันจนหือ สะบักสะบอม แต่วันนี้ยายแอบออกมาคนเดียว กลัวมิกิออกมาด้วย เราจะเก็บบรรยากาศนะ บรรยากาศ ชนบทของญี่ปุ่น เมื่อก่อนคุณยายอยู่เขตโตเกียวค่ะ แต่พอ คุณปู่คุณย่า ท่านเสียก็เลย ย้ายกลับมาที่บ้าน เพราะไม่มีใครอยู่บ้าน จริงคุณยายชอบโตเกียวนะคะเนี่ย ไม่แน่เดี๋ยวรอมีกี่โตอีกหน่อย อาจจะย้าย อาจจะย้ายเข้าไปอยู่ในตัวเมืองหลวงจะได้มีเรียนอะไรเยอะๆแถวนี้โรงเรียน โรงเรียนสอนดนตรีก็หายากอะไรก็หายาก ไปไหนไปมาก็ลำบาก ต้องหัดขับรถเอง ยายเคยขับรถเป็นนะคะ แต่ญี่ปุ่นขับเป็นก็ต้องมีใบขับขี่ ถ้ามีใบขับขี่ไม่ได้ ก็มีอะไรขึ้นมาโดนจับมาวีคุณถอนหมดเลย อย่างกี้บอกให้ไปฝึกขับรถเขาก็ไม่ยอมไป ไม่แต่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็นหรอกน้องกี้ เรียกจักรยาน นี่เราจะขึ้นไปทางนี้ ไปไหนที่ก็ต้องรอคุณตาวันหยุดนู่นค่ะ ถึงจะไปที่ไกลๆได้ถึงจะมีคนขับรถให้ได้ แถว เขตชนบทเนี่ย บางที่ที่เราจะไปบางทีสถานีรถไฟไม่มีก็ เราก็ไปไม่ได้ มันต้องรถส่วนตัวนะถึงจะไปได้ คุณยายมาออกกำลังกาย เดินทุกวันค่ะวันประมาณ ชั่วโมงหนึ่งบางทีก็ อย่างต่ำก็ครึ่งชั่วโมง พอช่วงโควิด ระบาดหนัก คุณยายไม่ออกไปไหนเลยสามเดือน หือ พอมารู้ตัวทีน้ำหนักขึ้นเยอะเลยค่ะ ตกใจ เดินแทบไม่เป็นด้วย ก็เลยมาเริ่มเดิน ทุกเช้าทุกเช้า วันหนึ่งครึ่งชั่วโมงมั่งชั่วโมงมั่ง แต่ช่วง ช่วงหน้าร้อนญี่ปุ่นน่ะ ช่วง ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาไปนี่ ตีสี่ ตีสี่ครึ่งนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ สว่างแล้วเราก็ออกมาเดินได้ แต่หน้าหนาวนี้ ตีห้ายังมืดอยู่เลย หกโมงยังมืดอยู่เลยค่ะ เดินขึ้นเขาเหนื่อย แต่ก็ เป็นการออกกำลังกาย อย่างดีเลยนะ ทำให้กล้ามเนื้อเรา แข็งแรงนะ คนถ้ามีกล้ามเนื้อ ก็ ก็จะอยู่ได้นานนะ ชีวิตก็จะยืนยาว จะได้อยู่กับลูกหลานนานๆ คนบ้านเรา คนชนบทบ้านเราเขาไม่ออก เขาไม่ออกกำลังกายแต่เขาก็ทำงานอยู่แล้ว ก็โอเคนะ อย่างญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ได้ ต้องมาเดินออกเอง อ่า เออ